ก็จะเป็นท่านสทกรุงเทพมหานคร 8 นะคะ เดี๋ยวจะให้ขออนุญาตให้แชร์แนวคิด แล้วก็ใช้ข้อมูลอะไรทำอะไรนะคะ นิดนึงนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สำหรับสทกทม8นะคะเรื่องของข้อมูลเนี่ยข้อมูลกับกรมสรรพากรเป็นเรื่องที่พวกเราเคยชินกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วจะเห็นได้ว่าเราเป็นหน่วยงานน่าจะเป็นหน่วยงานเดียวมั้งที่มีการเขียนเรื่องของข้อมูลไว้ในประมวลรัษฎากรของเราซึ่งประมาณปี 2481มั้งนะถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะคะเรามีการเขียนไว้แล้วที่มาตรา10ว่าเจ้าพนักงานผู้ใดรู้เรื่องกิจการของผู้เสียภาษีแล้วเอาไปเปิดเผยแก่ผู้อื่นนั่นแสดงได้ว่าเราเนี่ยชินกับข้อมูลกันมานานแล้ว ข้อมูลเราก็มีทั้งที่เปิดเผยได้เปิดเผยไม่ได้รับไม่รับนะคะปกปิด ทีนี้ในมุมของพี่เนี่ยซึ่งเป็นสายกินนะคะพี่ก็เลยจะขออนุญาตแบ่งประเภทของข้อมูลในกรมเราเนี่ยเป็น3ประเภทตามประเภทของอาหารที่พี่ถนัดอยู่นะคะก็แบ่งเป็นประเภทอาหารสำเร็จรูปอาหารกึ่งสำเร็จรูปแล้วก็อาหารตามสั่งอาหารสำเร็จรูปของเราเนี่ยก็คือข้อมูลตามระบบงานต่างๆซึ่งเรามีความจำเป็นต้องทำและเมื่อทำแล้วเนี่ยก็ได้ผลแต่ผลนั้นเนี่ย อาจจะตรงใจเราหรือว่าไม่ตรงใจเราหรือว่า แต่แน่ๆก็คือตรงใจกรมนะคะซึ่งเราก็ต้องทำข้อมูลพวกนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยิบมาทำเนี่ยมันได้ผลเสมออย่างในภาคหนึ่งเนี่ย ภาคก็จะมีข้อมูลเรื่องของประมาณการกำไรสุทธิที่ขาดไปเกินกว่า25% ซึ่งอันนี้หยิบมาทำปุ๊บได้ตังค์แน่นอน 70-80% เนี่ยต้องได้จะมีคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยก็รายที่เขาอาจจะชี้แจงได้นะคะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็ได้อันนี้ก็เป็นอาหารสำเร็จรูปสำหรับพวกเรา มันก็เหมือนกับอะไรนะพิซซ่าKFC กล้วยแขกอะไรเนี่ยนะที่เราหยิบมาปุ๊บเข้าปากเลยอร่อยเลยแล้วก็อ้วนเลย
เป็นฟาสต์ฟู้ดนะคะ
<laughs> ค่ะอีกประเภทหนึ่งเรื่องของอาหารกึ่งสำเร็จรูปอาหารกึ่งสำเร็จรูปสำหรับพวกเราเนี่ยก็คือ ข้อมูลต่างๆที่มันวางอยู่ในระบบงานของกรมนี่แหละมันมีเยอะทีนี้ในความเป็นกึ่งสำเร็จรูปของมันก็เหมือนกับมาม่าเนาะที่เราฉีกซองแล้วเราจะทานเลยก็ได้แต่ว่ามันอาจจะไม่อร่อยมากแต่ถ้าเรามาผ่านกรรมวิธีการต้มการเติมอะไรนะเนื้อสัตว์ไข่และผักใช่ไหมคะอย่างที่เขาบอกไปข้างซองมันก็จะอร่อยมากขึ้นก็เหมือนข้อมูลของเรานะคะอย่างข้อมูลของเรื่องระบบ ที่เราเห็นชัดๆระบบสนับสนุนการประเมินผลของผส.นะคะอันนี้ก็เป็นระบบที่ค่อนข้างเรียลไทม์แล้วก็อำนวยประโยชน์ให้กับผู้บริหารระดับต้นเนี่ยเป็นอย่างมากเราจะเห็นได้เลยผลจัดเก็บของเราเป็นยังไงแต่ที่สท8เนี่ยเราจะต้องดูประมาณสักวันที่23เป็นต้นไปนะคะเพราะว่าแบบส่วนใหญ่ของเราเนี่ยยื่นอินเทอร์เน็ตหมดถ้าเราเปิดไปดูตอนต้นเดือนเนี่ยเราจะแบบว้าเหวใจมากเพราะว่ามันจะแดงแดงจริงๆพี่เป็นคนเกิดวันพุธเนาะก็ชอบสีเขียวนี่แหละแต่ไอ้ผลจัดเก็บเนี่ยเผลอเป็นไม่ได้เลยนะคะเผลอเมื่อไรเนี่ยแดงเลยนะคะ ทีนี้มาถึงอาหารอีกประเภทหนึ่งของเราก็คืออาหารตามสั่ง เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราทานอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปอาหารกึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยแต่ทานบ่อยๆเราก็อาจจะเบื่อหรือว่าบางทีรสชาติก็อาจจะ ไม่ถูกจริตของเรานะคะอาจจะเปรี้ยวหวานมันเค็มมากเกินไป ถ้าเราอยากจะทานอาหารที่มันถูกจริตของเราเราก็ต้องปรุงเองนะคะเป็นอาหารตามสั่งซึ่งเราปรุงเอง ในส่วนของสท8เนี่ย ช่วงปี 3-4 ปีที่ผ่านมานะคะเราจะเผชิญภาวะวิกฤตจากโควิดมาด้วยกันนะคะ ในโควิดเนี่ย ในส่วนของสท8จะมีกิจการประเภทหนึ่งซึ่งเป็นกิจการขนาดใหญ่ของเราเนี่ยเขาโตมากก็คือจำพวกการขายเวชภัณฑ์ โรงพยาบาลขายอาหารเสริมอะไรพวกนี้กิจการเหล่านี้โต แต่พอปี 65 ปลายปี 64 ภาวะโควิดเริ่มคลี่คลายกิจการเหล่านี้ตกเลยค่ะรายใหญ่ของพี่ตกโดยทันทีตกไป เดือนละเป็น10 ล้าน50เนี่ยตกไป150ล้านเลย1ราย รายถัดๆมาก็ตกทีนี้เราก็เริ่มมองหาว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่า เรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ไม่ทำอะไรเลยเราก็เหมือนตกหน้าผาตาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่หาเส้นทางใหม่ที่เราจะเดินนะคะเราก็มามองดูกันว่าส่วนหนึ่งก็ด้วยความเป็นสายกินของพี่นะคะแล้วก็ผนวกกับในพื้นที่สท8เนี่ยเรามีถนนเส้นหลักไม่ว่าจะเป็นเกษตรนวมินทร์หรือว่าเป็นถนนรามอินทราเป็นลาดพร้าววังหินพวกนี้ จะมีร้านอาหารเป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นร้านอาหารอร่อยชื่อดัง นะคะเราก็ดูกันว่าในช่วงโควิดเนี่ยกิจการพวกนี้มันหายไปเลย บางรายเนี่ยอาจจะเปิดอยู่แต่เปิดเล็กๆคืออาจจะรับทำอาหารอยู่ด้านหลังร้านอะไรเงี้ยค่ะบางร้านก็อาจจะถึงขั้นปิดไปเลยแล้วทีนี้พอเศรษฐกิจมันดีขึ้นเนี่ย ธรรมชาติของผู้เสียภาษีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราห่างเหินจากเขาสักนิดนึงเนี่ยเขาจะเหินห่างไปจากเราเลยนะคะก็คือรายที่เคยเสียภาษีอยู่ก็เสียน้อยลงแล้วพอเสียน้อยลงก็ แอบเสียน้อยอยู่อย่างนั้นนะคะเป็นรายใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในรายเล็ก เราก็เลย ดูกันว่ากิจการพวกนี้จากที่เคยรัฐบาลห้ามนั่งทานอาหารในร้านรัฐบาลห้าม นั่งดื่มแอลกอฮอล์แต่พอเราสถานการณ์โควิดคลี่คลาย กิจการพวกนี้จะกลับมานะคะเราก็เลยดูกันว่าเราจะหาวิธีการยังไงที่จะ นำกิจการเหล่านี้กลับมาเสียภาษีที่ดีให้กับพวกเราต่อไปนะคะดังนั้นเมนูอาหารที่พวกเราเลือกที่จะนำมาปรุงก็คือเรื่องของกิจกรรมบริการอาหาร และเครื่องดื่มนะคะ sector บริการอาหารและเครื่องดื่มเป็น sector ที่พวกเราเลือกกลับมาทำค่ะ
ค่ะก็เป็นแนวคิดที่เรียกว่าแหวกแนวไปพอสมควรเลยนะคะมีการเจาะประเภทกิจการนะคะก็คือกิจกรรมบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะอันนี้ของทางสทกทม8เนี่ยก็ได้เล็งเห็น